สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ต้นอ้อก็อยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ วันนี้นะคะ ต้นอ้ออยู่ที่ร้านกรนะคะกรยานยนต์ วันนี้มาส่งมอบเครื่องนะคะ เป็นรุ่นนะคะ 706D นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นล็อกลมนะคะ ล็อกลม ใครสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งทาง inbox ได้เลย แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ก็ยังจัดส่งสินค้าให้ได้ตามปกตินะคะ หรือว่าลูกค้าคนไหนอยากทราบรายละเอียดนะคะ ก็ inbox นะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ต้นอ้อยินดีตอบให้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะ ว่าเป็นแบบไหนนะคะ ก่อนเราจะทำการนะคะถอดยางเราต้องบีบยางออกก่อนนะคะ
จะมีที่เหยียบอยู่ครับ ตอนแรกไม่ต้องใส่สอนครับเติมไปอย่างนี้ก่อนแล้วก็ใส่สอนทีหลังให้ขึ้นขอบก่อนนะครับ พอขึ้นขอบไปแล้วใส่ สอนได้แล้วครับ
ตัวนี้นะคะเป็นที่เหยียบเติมลมนะ
ลองไหม
ได้ครับลองแล้ว
ลองเลย ไม่ลง ขยายใหม่ง่ายมากครับ
ลองขีด
แล้วหลุดเลยครับ ครับ เนี่ยครับเป็น70เนี่ยฝามันทำที่แม่ปีไปยอม เนี่ย อันนี้คือ ครับอันนี้หลุดแล้วครับถึงอันนี้ก็เอาอันล่างขึ้นมา งัดอันล่างขึ้นมาเกี่ยวปากนี้หลุด
ตอนนี้นะคะเราก็ ส่งนะคะส่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครนะคะที่สนใจเครื่องนะคะ ก็สามารถโทรศัพท์นะคะ แล้วก็เบอร์โทรนะคะต้นอ้อให้ไว้ในคลิปแล้วนะคะ โทรศัพท์สอบถามนะคะได้นะคะ ในราคาส่งในราคาเครื่องนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ